วันนี้เราอยู่กันที่โครงการ VERITZ สาธุประดิษฐ์ สามสิบสี่ บ้านหรูสไตล์ Classical Modernity บนทำเลที่เงียบสงบใจกลางพระราม สาม ไลฟ์สไตล์แบบใจกลางเมือง เชื่อมต่อการเดินทางและสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน อยู่กันที่ทาวน์โฮมหรู สี่ ชั้นแบบบ้านโบ๊คฟังก์ชัน สาม ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ จอดรถได้ สอง คัน สำหรับคนที่ใช้รถยนต์ไฟฟ้าสามารถติดตั้ง อี วี Charger ได้เลยค่ะ ที่บริเวณชั้นหนึ่งของตัวบ้าน บรรยากาศค่อนข้างโปร่ง โล่ง และการออกแบบพื้นที่ภายในเป็นแบบ Open Plan จากหน้าบ้านสามารถมองเห็นส่วนรับประทานอาหาร และส่วน Pantry ที่ครอบครัวใช้พื้นที่ร่วมกันได้ค่ะ และยังสามารถออกแบบดีไซน์แบ่งสัดส่วนกันได้ตามใจคุณเลย ขึ้นมาบริเวณชั้น สอง ของบ้านจะพบกับ Family Area ขนาดกว้างขวาง จัดเป็นพื้นที่อเนกประสงค์อีกจุดของบ้าน ที่สามารถปรับเปลี่ยนการใช้งานได้ตามความชอบ ส่วน Master Bedroom ค่ะ ห้องนอนเชื่อมต่อกับระเบียงขนาดใหญ่ สามารถนำกระถางต้นไม้มาวาง ช่วยเพิ่มบรรยากาศได้ Walk-in Closet เชื่อมต่อกับห้องน้ำ อ่างล้างมือเป็นแบบ His and Her และยังสามารถเปิดออกไปเป็นระเบียงที่ใช้งานได้จริงด้วยค่ะ ขึ้นมาที่ชั้น สาม ฟังก์ชันในชั้นนี้จะประกอบไปด้วยห้องนอนขนาดใหญ่ พร้อมกับห้องน้ำในตัวทั้งสองห้อง ห้องแรกจะเป็นห้องนอนที่อยู่ด้านหลัง มีหน้าต่างรับแสงแบบเต็มบาน ทำให้บรรยากาศในห้องดูโปร่ง โล่ง ส่วนห้องนอนด้านหน้าค่ะ สามารถวางเตียงขนาด King Size ได้ และยังมีการแบ่งสัดส่วน Walk-in Closet ได้อย่างลงตัว มีห้องน้ำส่วนตัวภายในห้องอีกด้วยนะคะ มาที่ชั้น สี่ กันต่อเลยค่ะ ชั้นนี้จะเป็นชั้นบนสุดของบ้าน ด้านหน้าตัวบ้านเป็นห้องอเนกประสงค์ขนาดกว้างขวาง จะจัดเป็นสตูดิโอหรือฟิตเนสส่วนตัวก็เหมาะเช่นกันค่ะ สำหรับส่วนภายในและด้านหลังจะแบ่งเป็นห้องแม่บ้านและห้องน้ำ นอกจากนี้ยังมีพื้นที่สวนลอยฟ้า แม่บ้านสามารถนำผ้ามาตากบนนี้ได้เลย หากไม่ได้ใช้งานก็เป็นลานซักล้างหรือสามารถทำเป็นสวนลอยฟ้าเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้ตัวบ้านได้ด้วยค่ะ ตัวโครงการตั้งอยู่ในโซนพระราม สาม เป็นย่านที่เดินทางเข้าออกเมืองได้สะดวก ใกล้ทางด่วนถึง สอง สาย เดินทางไปแหล่งทำงานสำคัญอย่างสีลม สาทรได้ง่าย และที่สำคัญค่ะยังอยู่ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบครัน หากใครที่ต้องการบ้านฟังก์ชันครบ ตอบโจทย์การใช้ชีวิต โครงการ VERITZ สาธุประดิษฐ์ สามสิบสี่ ก็น่าจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่คุณน่าจะลองเข้ามาดู และก็มาสัมผัสด้วยตัวเองค่ะ